กรรมทั้งหลายนะคะ ในการที่จะปลูกพืชผักอะไรต่างๆนะคะ แล้วฉันอยู่ในเมืองเนี่ยมีแต่ตึกรามบ้านช่องอย่างนี้นะคะพื้นที่ก็ไม่มีเอ๊ะจะทำอย่างไรนะคะ
เออ ไปทำไง อื
ไปฟังดีกว่านะคะ
มครับ
เพราะว่าทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น ตอนนี้ท่านมีไอเดียเด็ดมากๆเลยนะคะมีตึกสูงเหรอไม่เป็นไรจะสูงกี่ชั้นก็ได้นะคะ
โอ้
แต่ตอนนี้เอาสัก7ชั้นก่อนก็แล้วกันค่ะ
อืมครับ
ขึ้นไปปลูกผักสวนครัวก็ขึ้นไปป้ลูกสมุนไพรเลยนะคะ
โอ ครับ
บนชั้น 7 นอกจากจะได้พืชผักสวนครัวนะคะ เอาไปทำกินในครอบครัว
อืม
หรือแม้แต่เหลือขายแล้วนะคะเขาบอกว่าช่วยลดอุณหภูมิในอาคารนั้นได้ถึง 3 องศาทีเดียวนะคะน่าสนใจมากไปติดตามจากรายงานค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวใจกลางเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยตึกคอนกรีต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เปิดศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมเมือง siam green sky บนชั้น 7 ของตึกสยามสแควร์ ภายใต้แนวคิด สวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย พื้นที่ประมาณ 1,000 ตารางเมตร และเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านนวัตกรรมการเกษตร พืชสวน พืชไร่ และดอกไม้ พร้อมรองรับนักท่องเที่ยว นักเรียนนักศึกษาเข้าเยี่ยมชมฟรี นับเป็น Public Space ลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของไทยในขณะนี้ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรรมเมือง siam green sky เปิดให้ผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมทั้ง 3 ส่วน โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำบรรยายถึงรูปแบบ แนวคิด การบริหารจัดการ พันธุ์พืชและการเพาะปลูก โดยใช้ระยะเวลาการเยี่ยมชมประมาณ 1 ชั่วโมง นอกจากนี้ในทุกวันเสาร์เว้นเสาร์ก็จะจัดอบรมเวิร์กช็อปฟรีให้แก่ผู้สนใจ อาทิการปลูกพืชไร้ดิน การปลูกข้าวไร่ในสวน เทคนิคการจัดสวนเกษตรบนคอนโดเป็นต้น และจะจัดให้มีตลาดนัด siam green sky รวบรวมผลิตภัณฑ์อาหารปลอดภัย ผลิตภัณฑ์การเกษตร พืชผักผลไม้และไม้ดอก มาให้คนเมืองได้เลือกซื้อ หรือว่าเลือกใช้ในราคาประหยัดใจกลางสยามเซ็นเตอร์อีกด้วย โดยแนวคิดดังกล่าวนอกจากจะได้ผักปลอดสารพิษ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้ว ยังทำให้ตัวอาคารมีความเย็นสบาย เป็นการประหยัดค่าไฟในระยะยาวอีกด้วย
แน่นอนค่ะ ก็มีวิจัยมากมายนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่ด้านบนเป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ย
ฮะ
จะลดอุณหภูมิให้กับอาคารได้ถึง 3-4 องศาเลยนะคะ
โอ้
ค่ะ
ในช่วงที่แบบมันร้อนๆเนี่ยมันก็สมมติว่าอุณหภูมิภายนอก่
ใช
สัก37ข้างล่างก็จะเหลือแบบสัก 30กว่าประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นการทำเกษตรช่วยเมืองด้วย
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมแบบบุคคล ครอบครัวหรือหมู่คณะ นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไป กรุณาสำรองรอบการเข้าชมล่วงหน้าได้ที่ฝ่ายกิจกรรมของสถานที่ศูนย์เกษตรกรรมเมือง siam green sky ครับ พิเศษศรีสวัสดิ์สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน